สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอิหร่านนั้นได้เปิดเผย โดรนรุ่นใหม่ชื่อว่าโมฮาเจอร์ เท็น ที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึงอิสราเอลนะครับโดยกระทรวงกลาโหมของอิหร่านนั้นได้เปิดตัวโดรนรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่าโมฮาเจอร์ เท็น ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับโดรนติดอาวุธ เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐอเมริกาผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลอิหร่านนั้นได้เปิดเผยว่าโดรนโมฮาเจอร์ เท็น นั้นสามารถบินได้โดยไม่หยุดที่ระดับความสูง เจ็ดพัน เมตรและเดินทางได้ถึง สองพัน กิโลเมตรซึ่งเท่ากับว่าโดรนลำนี้สามารถบินไปได้ไกลถึงอิสราเอลที่อยู่ห่างจากดินแดนของอิหร่านประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร นอกจากนี้โดรนโมฮาเจอร์ เท็น ยังสามารถบรรทุกระเบิดได้หนักถึง สามร้อยสามสิบ กิโลกรัมในขณะที่เดินทางด้วยความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกทั้งยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เก็บข้อมูลระหว่างเดินทางได้อีกด้วย ทั้งนี้ประธานาธิบดีอิบราฮิมไรซีผู้นำอิหร่านก็บอกว่าโดรนโมฮาเจอร์ เท็น นั้นเป็นความก้าวหน้าที่ยืนยันต่อประชาคมโลกว่าอิหร่านเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี นอกจากนี้อิบราฮิมไรซียืนยันว่าอิหร่านมีจุดยืนที่เป็นมิตรกับทุกประเทศทั่วโลกแต่พร้อมที่จะทำลายความพยายามรุกรานประเทศสำหรับโดรนโมฮาเจอร์ของอิหร่านนั้นถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่สมัยการสู้รบกับอิรักในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขณะที่สหรัฐเคยกล่าวหาว่าอิหร่านได้ส่งโดรนโมฮาเจอร์ ซิกให้แก่รัสเซียเพื่อใช้โจมตียูเครนแต่รัฐบาลอิหร่านนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวมาโดยตลอด เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีรายงานว่าสหรัฐเรียกร้องให้อิหร่านนั้นยุติการขายโดรนติดอาวุธตลอดทั้งอะไหล่โดรนให้แก่รัสเซียซึ่งกระแสข่าวดังกล่าวมีขึ้นในช่วงเวลาที่สหรัฐกับอิหร่านพยายามผ่อนคลายความตึงเครียดและรื้อฟื้นการเจรจาระหว่างกันการหารือเหล่านี้เกิดขึ้นควบคู่ไปกับการเจรจาข้อตกลงแลกเปลี่ยนนักโทษเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอิหร่านนั้นอนุญาตให้พลเมืองของสหรัฐสี่คนย้ายไปกักบริเวณในบ้านแทนการคุมขังในเรือนจำเอวินในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่าน ส่วนพลเมืองสหรัฐคนที่ห้าอยู่ภายใต้การกักบริเวณภายในบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่ออิหร่านนั้นได้มีการเปิดตัวโดรนรุ่นใหม่ซึ่งดูภาพแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโดรนที่มีหน้าตาที่คล้ายกับทางด้านโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างยิ่งนะครับหรือว่านี่จะเป็นตัวโดรนที่อิหร่านนั้นได้ถอดแบบมาจากโดรนของสหรัฐอเมริกาเพราะก่อนหน้านี้เคยมีข่าวนะครับว่าอิหร่านนั้นมีการยิงโดรน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐอเมริกาตกและพวกเขาเก็บซากนั้นเนี่ยเพื่อไปถอดแบบนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้โมฮาเจอร์ เท็น นั้นเนี่ยเป็นโดรนที่ถอดแบบมาจากทางด้าน เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าสมรรถนะที่น่าสนใจนั้นคือมันบินที่ระดับความสูงเนี่ยถึง เจ็ดพัน เมตรและเดินทางได้ไกลถึง สองพัน กิโลเมตรนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องทางอินเทอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ